สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา อะระหัง สุคะโต ภะคะวา ยะ พะ อู อะมะ ระหัง สุคะโต ภะคะวา ขยันโน ขยับ พุทรับงาน ทารับทรัพย์ โรย ขยับ ยะ โรย โรย สวาหายะ อุณาโลมา ปะนะชยเต นารยสี อริยตถาคตา สำเร็จในงานถึงขั้นสูงสุดในทุกงาน นะมะ พะทะ อุ อุ อะ อะ มะ มะ พุทธา ชนะในงานที่ทำ โอม กัมมะ กัมมา พระผู้เป็นเจ้า นารายณ์ เชิญมาเสร็จเทียน บุญเก่าบุญใหม่หมุนเวียน ขอให้เทียนนี้เป็นเทียนคัดเลือกงาน ที่นำมาซึ่งความโชคดี โอม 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 วันนี้วันแห่งความโชคดี โอม งานดีมา โอม เงินดีมา โอม โชคลาภเงินทองเร่งรีบเข้ามา โอม เทวดาในทุกจักรวาลช่วยให้เงินดี ช่วยให้มีเงินทอง ช่วยให้ได้โชคลาภเข้ามาในทุกช่อง โอม รวยรวย โอม เฮงเฮง โอม โชคดี โชคดี สวาหายะ